อ่ะมีของก็ ช่วยกันยกของ ทำหลายหน้าที่วันนี้เด็กๆมีครกมีครก มีส้มตำแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ อืม ช่วย กันทำงาน อืม ใหญ่ใจเล็ก พ่อสวัสดีครับพ่อ <laughs> พ่อสวัสดีครับ
อ่ะไปที่ด้วยเหรอพ่อ
อืม
อ่ะไปน่ารัก
ช่วยกันลูกช่วยกัน เก่งมากเก่งมาก สวัสดีเค้ก มาจับมือหน่อยคนเก่ง
เป็นแมตช์ใหญ่ใช่ไหม
เยี่ยม
ไม่ได้มาเออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออจะร้องทำไมล่ะผู้ปกครองเยอะแยะลูก ไปช่วยไม่แย้มนุ่น อ้าวไอติมแล้ว
มีไอติมด้วย แล้วตรงนี้ก็ได้พ่อแอบตรงนี้ก่อน อ๋อเอาเลยใช่ไหมฮะ เอาไว้ไหนไว้ไหน โอ้โหจะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ อืม <laughs> สวัสดีครับ อืม ไม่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  สวัสดี เพื่อนเพื่อนช่องพ่อแมวลูกโบนัสหน่อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้ออกเออเออ
อันนี้ยกเลย
อะไรนะ อ๋อโคไม่ให้กินโค้ก
มันยังไม่แตกหรอ
นี่ได้ไอติมถังใหญ่เลย
โอ้ยระวังระวังคนกินเด้อ
โอ้ มาเป็นถังมาเป็นถัง อันนี้อะไรก็ล่ำไปแอบอยู่ข้างหลัง <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังอยู่ไหนอะ หนูไม่ได้อยู่หรอกหนูเอาของมาส่งให้
ฮะ เดี๋ยวตามไปดูเด็กๆ
อย่างเป็นสิบ <laughs> ไม่แล้วอย่างไอติมเป็นสิบ
<laughs> ทางไอติมอันนี้ของชอบ
มามายังนั่งเขาถาม
ยังไม่เห็นนะ <laughs> บึ้ม อืม ดีมิมี่สวัสดีครับสวัสดีครับเยี่ยมการ <laughs> อ่าครัวพร้อม <laughs> อุปกรณ์พร้อม ขออนุญาตถ่ายคลิปนะโค้ช <laughs> นี่ โบเฝ้าเลยวะ <laughs> โบเฝ้าเลยวะ
ส่วนเอ้าเอาแล้วมสองอยู่ไหนอะ เนี่ยเหรอ
นี่เออนี่ไงมสองมสองยังไม่มา <laughs> นี่ นี่มหนึ่งมีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอด อืมสวัสดีครับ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  สวัสดีครับ นี่มมหนึ่งพร้อมกับเขาเลยนะเนี่ย <laughs> มสองยังไม่มานะครับ <laughs> มสองมีอะไรมั่ง ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่น้ำยากะทิปลา เอ้ยน้ำยากะทิปลาน้ำพริกถั่วข้าวสวยนะครับเออเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงยังโล่งอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าอันนี้อันนี้มาแล้วแต่ยังไม่ครบทีมอ่า ห้องเรียนกีฬาชั้นมสามนะครับลูกชิ้นย่างรวมมิตรกะทิสดอืมนะ อ่าจัดไปจัดไป อันนี้ อันนี้อะไรโรงเรียน เครื่องดื่มของทอดต่างๆครูปุ้ยคุณครูปุ้ยผลไม้ฝรั่ง เตรียมพร้อมแล้ว อันนี้สำหรับ อ่าชมรมฟุตบอลหญิง อ่ะตกลงไปไหนเนี่ย <laughs> ไปอยู่มา เออ นี่ นี่ขนนี่ขนขนมโดนัทน้ำส้มคั้นขนมเค้กจิ๋วซูชิ ส้มตำลาบไก่ลาบหมูน้ำตกไก่ทอดข้าวเหนียวยำรวมมิตรโอ้โห อันนี้จัดจัดจัดเต็มจัดเต็ม <laughs> ชมรม ฟุตบอลหญิงนะครับจัดเต็มนะครับซุ้มนี้ นะฮะ
มามาไอ้ได้รูปของผู้ปกครองก่อนเร็ว เร็วอาน่าแย้มพ่อ
มสี่มสี่ข้าวมันไก่
กินไม่กล้าไปดิกินอย่างเดียว
อ่ะ อ่าถ่ายด้วยใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บแป๊บ อ่าต่อต่อ อ่าขั้นมสี่นะก็มีข้าวมันไก่ยำรวมมิตรน้ำส้มแหมอันนี้ยังไม่มายังไม่มารอแป๊บ นะฮะ ส่วนอันนี้มห้าก็จะมีก๋วยเตี๋ยวแซนด์วิชไอติม ไอติมอ๋อนี่แซนด์วิชใช่ไหมเนี่ยโอ้ย จัดเต็มครับจัดเต็มครับวันนี้ <laughs> มหกน้ำแข็งใสเออหายไปใสยังไม่มา <laughs> น้ำแข็งไปใส <laughs> ยังไม่มานะครับ ก็ งานจะเริ่มประมาณเก้าโมงครับมันไล่ไปถึงบ่ายๆนั่นแหละครับจนถึงสิบห้านาฬิกาสำหรับวันนี้เออสนุกสนานกันไปเต็มที่เลย นะปีละครั้ง <laughs> เทสแล้วใช่ไหม <laughs> ไอติมก่อนเลยไอติมก่อนเลยเมนูแรก <laughs>
รวมมิตรอ่ะก็ดูโดน
รวมมิตรอืม นี่ยามนี่อนาคตแม่ค้านะเนี่ย อ๋อ <laughs> เออ อืม ปิดฝาปิดฝา
เอาพ่อ
อะ
เตรียมตายพ่อตา
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาเอาเอาขอบคุณครับ โอเคก็เดี๋ยว มีบรรยากาศดีๆสนุกสนุกเดี๋ยวมีมาอีกเยอะนะครับเดี๋ยวก็จะเดี๋ยว ถ่าย ขอเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดู นะฮะ งาน กีฬาสีผู้ปกครอง ห้องเรียนกีฬาชมรมกีฬาฟุตบอลของ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินะครับ สมุทรสาครครับผมไว้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะ อันนี้ก็เริ่มลงมือทำกันแล้ว อืมอ๋อมีหม้อหนึ่งด้วย <laughs> ฮะอุปกรณ์เทียบ <laughs> วันไหนสวัสดีครับ
พร้อมเปล่าพร้อมเปล่าวันเนี้ย
เอ อฟิตฟิตวันนี้ฟิตวันนี้ฟิตนะครับ อันนี้คือ อันนี้ตัวตึงของผู้ปกครองนักเรียนชั้นมต้นนะครับ <laughs> พ่อน้องพ่อน้องเนยนะฮะ
ไม่ตอนเนี้ยฟันฟันยิ่งตึงเลยตอนเนี้ย ปวดฟัน
ปวดฟัน โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวมีได้บรรยากาศดีๆเราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนะ ค่อยๆเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดี เดี๋ยวรออีกนะ